มาติดตามตีฆ้องร้องข่าวในช่วงที่สองนะคะอย่างที่เราสองคนสัญญากันไว้ช่วงนี้ก็จะมีหลักกิจกรรมจริงๆของแต่ละสำนักงานเขตนะคะอืม
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ก็ต้องบอกว่าแต่ละสำนักงานเขตนะคะมีกิจกรรมแล้วก็งานบริการดีๆมาฝากพี่น้องประชาชนเสมอนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญพี่ๆฮีโร่นะคะ
อืม
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวภารกิจของพี่ๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็แต่ละเรื่องราวที่เราสองคนจะบอกเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนะคะต้องบอกเลยว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการที่คุณผู้ชมพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะมาตีฆ้องกันนะคะคือมีเรื่องก็มาร้องทุกข์กันนะคะในส่วนของแต่ละสำนักงานเขตพอได้รับเรื่องร้องเรียนก็เข้าไปแก้ไขทีมงานของเราก็ไปเก็บภาพมาฝากกันไปเริ่มต้นกันที่จุดแรกเลยเขตหนองจอกค่ะเป็นเรื่องของอาหารค่ะพี่มะปราง
อืม ใช่แล้ว ค่ะ อืม
ช่วงนี้นะคะหน้าร้อนๆแบบนี้เนี่ยจะทานอะไรต้องระมัดระวังกันนิดนึงล่าสุดเนี่ยมีคำเตือนเรื่องหน่อไม้ปี๊บนะคะเขาบอกว่าอันตรายถึงชีวิตเลย
ค่ะ โอ้ ใช่แล้วค่ะ
มันมีเชื้อโรคบางอย่างอยู่นะคะแต่ว่าเขตเขตหนองจอกนี่นะคะเนื่องจากกรุงเทพมหานครของเรานะคะเรามีโครงการกรุงเทพเมืองอาหารปลอดภัยของท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะล่าสุดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตหนองจอกคุณประเสริฐชวีอินนะคะท่านก็เลยมอบหมายให้ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลลงพื้นที่ไปแบบนี้เลยค่ะพี่มะปราง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปดูนะคะด้านกายภาพสุขลักษณะสถานที่สุ่มเก็บตัวอย่างอาหารด้วยคือสุ่มมาตรวจกันเลยนะคะลองมาดูว่ามีสารเคมีปนเปื้อนไหมสุ่มตรวจฉลากอาหารนะคะว่ามีถูกต้องหรือเปล่าพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ความรู้นะคะคนที่ไปเดินตลาดแถวนั้นว่าจะเลือกซื้ออาหารอย่างไรให้ปลอดภัยและที่สำคัญอย่างที่เราสองคนบอกกันไปช่วงนี้โรคอุจจาระร่วงนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีการไปให้ความรู้นะคะพี่น้องประชาชนที่เดินตลาดด้วยนะคะให้กับผู้สัมผัสอาหารด้วยนะคะเพราะว่าท่านเหล่านี้แหละที่เราฝากชีวิตไว้เป็นคนที่จับอาหารโดยตรงเลยนะคะก่อนจะปรุงให้เราหรือว่าขายให้กับเราก็ให้ทุกท่านนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคนะคะจะได้นำไปพัฒนาสุขลักษณะในการประกอบอาหารด้วยพวกเราก็จะได้รับประทานอาหารสะอาดสะอาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ อย่างที่บอกไปว่าในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการรับประทานต้องระมัดระวังอย่างที่น้องลูกน้ำบอกไป
ค่ะ
เพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารหมักดองนะหรือว่าของสดเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามีการใส่สารหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ อืม
หรือว่าทำให้ของนั้นมีการสดเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิ
เขาบอกสดเกินไปหน้าตาสวยเกินไปก็ไม่ดีอ่ะนะคะ
ก็ไม่ดีนะคะอืมค่ะ
ต้องระมัดระวังกันนะคะมาต่อเนื่องกันที่เขตบางรักกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงป้ายโฆษณาต่างๆค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่กรุงเทพมหานครต้องเข้มงวดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่เขตบางรักเองก็ได้มีการตรวจสอบและรื้อถอนป้ายโฆษณาค่ะ ที่มีการติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่านางสุภาวดีสิทธิกรไพบูลย์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตบางรัก พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดค่ะ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจ มีการลงพื้นที่บริเวณถนนสาทรเหนือนะคะ โดยมีการตรวจสอบและรื้อถอนป้ายโฆษณาที่ติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่ค่ะทำการตรวจสอบการขออนุญาตให้ถูกต้องนะคะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่ามีป้ายอีกประเภท ตั้งวางอยู่บนตู้โทรศัพท์ด้วย
ค่ะ
ซึ่งอยู่บนทางเท้าของเราอ่าดูภาพคือติดพาดเอาไว้ที่ตู้โทรศัพท์นั่นแหละ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ต้องบอกตรงๆว่าตู้โทรศัพท์ไม่ค่อยมีคนใช้งานละโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็อยู่ข้างกายของเราแล้วนะคะ
ค่ะ อืม จริงค่ะ
อย่างไรก็ตามก็จะมีการประสานไปยังบริษัทเจ้าของตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ ให้ทำการรื้อถอน นอกจากนี้ค่ะ
อืม
การรื้อถอนตู้โทรศัพท์ที่พูดง่ายๆว่าไม่ได้มีการใช้งานแล้ว หรือว่าไม่ได้มีการขออนุญาตต่ออนุญาตการใช้พื้นที่ อันนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาออกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในเรื่องของป้ายโฆษณาอย่างที่บอกไป เป็นเรื่องสำคัญที่ในช่วงนี้ต้องย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าเวลาฝนตกลมแรง อย่าไปยืนใกล้หรืออยู่ใกล้ป้ายโฆษณารถยนต์ของท่านก็อย่าไปจอดใกล้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ไม่เฉพาะในพื้นที่เขตบางรักนะคะ ที่เขามีการเข้มงวดกันแบบนี้พื้นที่เขตอื่นๆก็มีการเข้มงวดเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเช้าค่ะเพิ่งเห็นพี่ๆเทศกิจ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
รื้อป้ายริมถนน
โอ้
แล้วก็รู้สึกเห็นใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะ
เป็นเส้นทางที่พี่มะปางผ่านประจำ แล้วก็ปรากฏว่าเดี๋ยวพี่ๆเทศกิจมาเก็บ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาวางมาติดกันอีกแล้ว
คือเห็นประจำเราคนใช้ถนนจุดนั้นใช่ไหมคะก็ส่วนใหญ่นะคะอย่างที่บอกไปก็เป็นป้ายที่ไม่ได้ขออนุญาต
อืม นะ
ติดตั้งบางทีก็ไม่ถูกต้องล้มมาป้ายปลิวไปโดนใครต่อใครนะคะ
ใช่ค่ะ อืม นั่นล่ะ
หรือแม้กระทั่งบดบังทัศนวิสัยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
นั่นล่ะค่ะ นะคะ
มาต่อกันที่เขตบางรักบ้างค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะมีทั้งพายุฝนก็ตกนะคะ
อืม ค่ะ
พอฝนมาน้ำไปขังปุ๊บน้องยุงก็มานะคะ
อ่ะ
พักพวกลูกน้ำเองนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมของเขตบางรักค่ะ เข้าไปดำเนินการฉีดพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดยุงลายมานะคะก็ไปกันที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
โรงเรียนวัดสวนพลูนะคะ นี่เลยนะคะ วันนั้นใครผ่านไปผ่านมาอย่าตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม
พี่ๆเขาไปนี่เลยฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายนะคะ
ค่ะ
และเขาก็ไปสำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายด้วย จุดไหนนะคะ จุดเล็กจุดใหญ่ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะคะ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่พี่ๆเขาไปกันก็คือโรงเรียนวัดแก้วแจ่มฟ้า ทำไมต้องไปตามโรงเรียนก็เพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้วค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเปิดเทอมน้องๆก็จะได้เรียนกันอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ต้องกุ้มใจว่ายุงมากัดระหว่างเรียนหรือจะป่วยเป็นมาลาเรียกันไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะ นอกจากในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่กรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญแล้ว
ค่ะ อืม
น้องลูกน้ำในเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดระเบียบนะคะ
ค่ะ
ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งกรุงเทพมหานครเองค่ะ โดยทางเขตบางบอนนะคะ ได้มีการตรวจเยี่ยมการรับลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้นะคะ นายสมบัติพิพิธประพัฒน์ค่ะ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนะคะ
อืม
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตบางบอนค่ะ ได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและแนะนำการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่กำลังปฏิบัติงานลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวค่ะ ที่ศูนย์บริการและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบึงหนองบอนเขตประเวศนะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่บางบอนเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่โรงงานอุตสาหกรรมเยอะ
ใช่ค่ะ
มีพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยจำนวนมากเลย
อืม
โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวนะคะดังนั้นการขึ้นทะเบียนการลงทะเบียนให้ถูกต้องนะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลย
ค่ะ
ทางท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเลยลงพื้นที่ไปดูแล
ค่ะ
แล้วก็แนะนำว่า
อืม
จะต้องทำอย่างไรผู้ประกอบการทำอย่างไรหรือว่าตัวแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้างรับรองจะต้องทำอย่างไร
ใช่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยได้สิทธิประโยชน์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะในส่วนของพี่น้องแรงงานต่างด้าวเองเนี่ยก็จะได้มีสิทธิ์นะคะในเรื่องต่างๆในการดูแลพี่ๆเขานะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะคือเรามีการจ้างงานเขานะคะลูกจ้างเหล่านี้นะคะทำงานเพื่อเราก็ให้สิทธิประโยชน์นะคะอืม
นะคะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่ ใช่แล้วถ้าเราเป็นนายจ้างแล้วมีแรงงานต่างด้าวไว้ในกิจการของเราแล้วไม่แจ้งเราผิดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะมีโทษนะคะพี่ๆก็จะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ให้กับเราด้วยนะคะก็ร่วมดูแลพี่ๆกันนิดนึงมาต่อกันที่เหตุเพลิงไหม้บ้างนะคะได้เวลาภารกิจของพี่ฮีโร่ค่ะช่วงนี้ไฟไหม้เกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะคะอย่างที่เราสองคนรายงานกันไปภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเกิดขึ้นที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะชื่อว่าบริษัท
อ่า ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอ ซี ที ทู Ending นะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านสุภาลัยแถวแถวศรีนครินทร์เขตบางนาเนี่ยค่ะพี่มะปาง
โอ้
แล้วบริษัทแห่งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาทำกิจการเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายในนะคะโอ้โหเชื่อว่าข้างในเนี่ยมีข้าวของมากมายเลยทีเดียวนะคะอุปกรณ์สำนักงานต่างๆต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้นสองค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ลุกไหม้อุปกรณ์ที่ลูกน้ำบอกมานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เสียหายไปหมดสามชั้นเลยตั้งแต่หนึ่ง สอง สามนะคะพื้นที่เพลิงไหม้เนี่ยเสียหายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรสันนิษฐานนะคะเบื้องต้นสาเหตุ
อืม ไฟฟ้าลัดวงจร
ถูกต้องเลยไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟฝาผนังเล็กๆนั่นน่ะนะคะแต่ว่ารถดับเพลิงเนี่ยก็พยายามใช้น้ำทำการดับเพลิงจนสงบถึงแม้ความเสียหายจะเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกข้างในก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะแล้วก็
อืม ใช่แล้วค่ะ
ลักษณะเป็นเอ่อเหมือนกับว่าเป็นตึกนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงพระโขนงเข้าไปช่วยเหลือไว้นะคะ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของทรัพย์สินแล้วกันนะคะให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะบางครั้งไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามแหมก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ อืมนะคะ ใช่ค่ะนะคะ อืมใช่ค่ะทรัพย์สินเชื่อว่าหาใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะในส่วนของเจ้าของบริษัทเองพนักงานร่วมแรงร่วมใจกันวันหนึ่งจะต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แน่นอน
ค่ะ นะคะ อ่ะ ค่ะมาต่อเนื่องกันที่พื้นที่สามเสนกันบ้างค่ะพี่ๆสถานีดับเพลิงสามเสนค่ะเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้เช่นกันคราวนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านพักนะแล้วก็เป็นบ้านพักในคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะเป็นพื้นที่ของเขตดุสิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ภาพที่เราเห็นอยู่นี้ล่ะค่ะก็เป็นสถานที่เกิดเหตุเลขที่หนึ่งถนนราชวิถีนะคะแขวงวชิรพยาบาลเขตดุสิตค่ะก็ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารบ้านพักเจ้าหน้าที่สูงสี่ชั้นด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้นเพลิงเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่ชั้นสองนะห้องเลขที่สองสองหนึ่งค่ะเพลิงเนี่ยลุกไหม้จากโต๊ะหมู่บูชาพระ
โอ้
แล้วก็ทำให้ที่นอนเนี่ยเสียหายบางส่วนพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายโดยประมาณสี่ตารางเมตรด้วยกันนะคะก็บอกว่าข้อสันนิษฐานเบื้องต้นแน่นอนค่ะว่ามาจากการจุดธูปเทียนทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็โชคดีที่ประชาชนนะคะช่วยกันดับเพลิงก่อนแล้วก็พี่ๆฮีโร่คือสถานีดับเพลิงสามเสนเนี่ยก็เข้าไประงับเหตุให้ด้วยนะคะอ่ะไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ค่ะ อืม นะคะก็ เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะ
อืม
กรณีจุดธูปเทียนทิ้งไว้บางทีด้วยความลืมนะคะ
ใช่แล้ว
อาจจะแบบแน่นอนไม่มีใครตั้งใจให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าใครที่มีการจุดธูปเทียนต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งใช้เตาแก๊สนะคะ ใช้ไฟอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะอืมระมัดระวังอย่างพี่มะปรางบอกไป
ระมัดระวัง นะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง มาที่เรื่องเบาๆนิดนึงพี่มะปรางนะคะ
อืม ค่ะ
ภารกิจของพี่ฮีโร่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแทบจะกลายเป็นภารกิจหลัก
อืม
แทนการดับไฟไปแล้ว นี่แหละ คือเยอะซะเหลือเกินนะคะ
ไม่ธรรมดานะวันนี้ใช่ไหมคะ
โอ้แถมวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะพี่มะปราง เพราะน้องเขาตัวยาวเท่าไหร่รู้ไหมคะ ห้าเมตรนะคะ
อืม
อันนี้ถือว่าไม่ทำลายสถิติของรายการเรา แต่ว่าก็ไม่ได้มาบ่อยนัก
ค่ะ
ประมาณ สี่ห้า เดือนจะมาสักครั้งหนึ่ง ความยาว ห้า เมตรแบบนี้ น้องเหลือมนั่นเองนะคะไปเข้าบ้านคนแถวซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยค่ะ
อ่ะ
แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรี เจอแบบนี้ไม่มีใครนิ่งดูดายได้นะคะ รีบโทรเรียกพี่ฮีโร่ด่วนๆ และพี่ฮีโร่ก็มากันหลายชีวิตเลยนะคะประชาชนแถวนั้น
ตัวยาวมากแล้วก็อวบอ้วนมาก
ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิไม่รู้กินอะไรเข้าไปบ้างแล้วนะคะ น้องผู้หญิงท่านนั้นเซลฟี่แล้ว
เซลฟี่แล้ว
<laughs> คือเป็นใครก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกนิดนึงนะคะ ประชาชนชาวบ้านแถวนั้นก็มาช่วยพี่ฮีโร่นะคะ ช่วยกันอุ้มน้องด้วยเพราะว่าน้องตัวใหญ่แล้วก็ตัวยาวจริงๆ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อเนื่องกันไปพี่ๆสถานีดับเพลิงบางอ้อค่ะ คราวนี้น้องตัวเงินตัวทองค่ะความยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ อ๋อมาอีกแล้ว
ไปชมภาพกันค่ะ
ค่ะ โอ้ย
อ่ะ โดนจับโดยละม่อมนะ
น่ารัก ค่ะ
<laughs> พี่ๆเขาก็ไปจับตามที่ประชาชนร้องขอมาจากสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า
อืม
นะคะ ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบหกทับหนึ่ง ค่ะ อย่างที่บอกไปนะว่าประชาชนบอกว่าแหมอยู่ไม่ได้ละ
ค่ะ
ต้องให้พี่ฮีโร่เนี่ยมาช่วยซะหน่อย
ค่ะ
พี่ๆก็จับแบบนี้ละค่ะ
ค่ะ ไม่ได้เอาไปปิ้งนะคะ จับแบบนี้เนี่ยพาน้องไปในที่ปลอดภัยนะคะเดี๋ยว
อืม
พอสะสมเพื่อนๆน้องได้ครบจำนวนก็ปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติ
ไปอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็อ้วนอยู่เหมือนกันค่ะ
<laughs>
พี่มะปราง ไม่รู้กินอะไรเข้าไปเหมือนกัน คือทุกครั้งที่เราสองคนเห็นข่าวแบบนี้เนี่ย
อ่ะ
จะแอบคุยกันบอกว่ากรุงเทพเราเนี่ยยังใช่แล้วค่ะอุดมสมบูรณ์
อืม ยังอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม <laughs>
สารพัดจริงๆเลยสิงสาราสัตว์นะคะ แต่ก็น่ารักดีนะคะ คนกรุงเทพก็ใจดี
ค่ะ
คือเจอน้องเขาก็ไม่ได้ไปตีไปทำร้ายไปทำให้ถึงแก่ชีวิตนะคะวิธีการที่ดีและง่ายที่สุด
อืม ใช่ค่ะ
โทรตามพี่ฮีโร่เลยค่ะ หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ อืมนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถนนสายเกษตรเขตคลองสามวาเขามีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ ครู่เดียวค่ะ